ท้ายปีครับปิดท้ายปีด้วยความสนุกครับ
ปิดท้ายปี ต่อมานะคะ น้องคนนี้ไปชวนกันกลางไลฟ์เลยนะคะ
ครับ
เจนนี่สดชื่น
ชื่ออะไรนะ Yes yes น้องเจนนี่นะครับ
เจนนี่ได้หมดสดชื่นนะคะ
เจ้าของตำนานเลิกคุยจากอำเภอ
น้องเจนนี่ครับ ครับ yeah
นี่ หาที่จอดรถยากไหมจะบอกว่าเรามีลานจอดรถนะคะ
มีเพียบครับ
อยู่3ลานกว้างๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถที่จะไปหาที่จอดรถกันได้ใครไปแล้วปีที่แล้วนะคะ พี่ไปเสียงดัง
ครับ
ใครไปแล้วปีที่แล้วนะคะ รบกวนนะคะ ว่าปีนี้นะคะ ที่จอดรถยังเหมือนเดิมแล้วเราแบ่งเป็น2วัน เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนสู้ไปด้วยกัน ไปงานนี้กันนะคะ ไปสนุกไปทิ้งตัวกันค่ะ
ไปทิ้งตัวชอบคำนี้มากอากาศหนาวไปทิ้งตัวกับบรรยากาศและที่สำคัญคือผมชอบศิลปินเป็นความหลากหลาย
ใช่ อืม
ที่ลงตัว
ใช่
ต้องบอกเลยว่าเป็นการรวมตัวปกติถ้าเป็นแบบแนวฮิปฮอปต่างๆเขาก็จะเป็นสายนั้นเลย EDM ก็เป็นสายนั้นเลยแต่เนี่ยมีทั้งแนวแบบอย่างน้องเจนนี่ด้วย
ใช่
ใช
ครับ
และที่สำคัญคือเป็นศิลปินที่คุณคิดดูดิการที่เขามารวมกัน10
่
กว่าวงแบบเนี้ยในวันเดียวหาได้ที่ไหนนอกจากที่นี่กดเลยครับไ
ใช่ครับ
เย
ที่ Land of
ป
้
Music นะครับสวนผึ้งราชบุรีนะครับ วันที่ 20 และก็ 21 ธันวาคมนี้นะครับ
ใช่ จะซื้อ บัตรที่ไหนนะคะ
We in there.
ง่ายๆ ก็ต้องซื้อที่นี่ เพราะว่าจริงๆ แล้วกดเก้าอี้แบบนี้ไป กดเก้าอี้แบบนี้ไป
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
เก้าอี้เก้าอี้
กด
เอา
เก้าอี้แบบนี้
เก้าอี้
เก้าอี้
แบบนี้
กดเก้าอี้
เก้าอี้เนี่ย
กดเก้าอี้ กดเก้าอี้นะคะ รอของมีคนบอกกดเรียบร้อยแล
เย
ขอบคุณคร้
เชื่อไหม
ว
ับ
ถ้ากดไป้แล้วเนี่ยสมมติคุณได้ไปเนี่ย
ใช่
ไปซ้อมนั่งที่บ้านได้อะ
ถูกต้องรองรับน้ำหนักได้นะ
อืม
ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมด
แล้วคิดดูดิสมมุติว่าอยู่โรงเรียนเนาะแล้วเรา
ใช่
ใช่
อืม
เล่นกีตาร์แล้วเพื่อนเห็นเฮ้ย
นี่ Land
แกมีเก้า อี้ Land of Music เลย
of Music
ได้ไปมาโห
เพื่อนคือว้าวมากทุกคน
อ่ะ ต่อมานะคะ น้องเจนนี่ได้หมดสดชื่นไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับแล้วเราก็มี
ครับ
เสียง
อีสานเป็นวงหมอล
แม่นกน้อย แม่นกน้อ
โอ
ำแม่นกน้อ้ยเสียงอีสานมีไหมคะ
ย ดีเจงงไปเลยนะครับว่าแม่นกน้อยคือใคร
เฮ้ยคุณไปดิวมาได้ยังไงอะ
นี่ค่ะ คนดิวอยู่นี่ค่ะ
อ่า
แม่นกน้อยเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพร
ถูกต้อง
และเสียงอีสานน่ะ
นางมาเต็มวงคนนกคนนก
ใช่ ใช่แล้
เต็ม
หลาก
วจะบอก
เวทีแน่นอน
หลายหลากหลายครับหลากหลาย
โอ้ยอม
ในวันแรกนี่เฉพาะวันแรกนะ คือจะบอกว่าแม่นกน้อยเข้ามาแบบ200กว่าชีวิตนะคะ
yes อ่าฮะ
ใช่
200กว่าชีวิต เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ชอบไม่รักเวนานาไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าชอบศิลปินคุณไปดู Land of Music
ได้
เย
ค่ะ
ครับ
้
พวกเรา ตั้งใจมากๆค่ะงานนี้
let's go
แล้วก็เรามีศิลปินพิเศษด้วย ซึ่งเพลงกำลังดังใน TikTok มาก
ใช่ครับ
ใครอ่ะ
น้องเล็กรัชเมศนั่นเอ
ว้า
ง
ย
หลากหลายบอกแล้วว่าหลากหลายครับ ห้ามพลาดนะครับ Land of Music นะครับ This is where เรามีหลายแนวดนตรีนะครับ
ได้ยินเสียงเพลงไหม
ได้ยินอยู่ได้ยิน
We got DJ Stay High in the building.
อยู่
เอาจริงๆ
เอาจริงๆใช่
เป็นบุคคลที่เรารอคอยเราเห็นเขาใน TikTok อะเราอยากเจอตัวจริง
ถูก
ใช
อ่าฮะ
แต่หลาย่คนไม่รู้ว่าเราจะเจอได้ในไหน เพราะเราดูใน TikTok ดู
ใช่
การเล่นดนตรีสดของเขาแต่
อืม
แล้วร้องสด
วันเนี้ย Land of Music พาคุณไปเจอเขาถึงที่โอ
นี่อยาก
ครับ
้
แล้วก็ร้องสดด้วยนะ
รู้เหมือนกันว่าเวลาเขาแบบ perform บนเวทีจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่อยากเห็นนะอยากเห็นนะอยากเห็นนะ
ใช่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 
ร้องสดด้วย และก็ต่อมานะคะ
ใช่ครับ
แบงค์ปรีออกมาที่วันที่ 1
วันที่ 21
วันที่ 20เสร็จไปแล้ว
ใช่เรามาวันที่
ครับผม
21 ก็คือวันที่สอง
คอนเสิร์ตจะเริ่มกี่โมงครับสตาร์ท
ประมาณ4 โมงครับ
อ่า
4 โมงประตูเปิดนะครับ
แล้วก็จะว่า
อากาศจะดีนะครับ
ไปดู sunset ด้วยนะพี่เวเนาะ
yes
เฮ้ย
วานิลาสกายนี่คือดี
ใช่สวย
โอ้โห
มาก
สวยสวยสวย
golden hour is golden hour สวยมากครั่บ
ใช
แล้วเย็นด้วยครับ
ใช่ แล้วก็ต้องบอกว่าล้อมรอบด้วยภูเขานะคะ ไปดูตอนพระอาทิตย์ตกกัน
อือฮึ
แล้วก็ งานของเราเมื่อกี้ที่อ่านรายชื่อไปเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเขาขึ้นตามนี้นะ
อ่าฮะ
อ่า ต้องไปดูครับ
คือ เราไม่ได้บอกว่า
ต้อง
line up เราอะใครขึ้นก่อนหลังนะทุกคน คือ line up เราเนี่ยคือเป็นธรรมเนียม
ถูก อืม
ของ Land of Music นะคะว่า line up เราจะไม่บอกก่อนว่าเวลาใครขึ้นก่อนหลังไปตั้งแต่4
อือฮะ
โมงเลย
อ่า
นะคะบางทีเผลอๆเนี่ย เราอาจจะเห็นน้องเจนนี่ก่อนเลย
อ่า
อ่าฮะ
หรือจะเป็นพิกซี่ก่อนเลย หรือจะโมเดิร์นด็อกก่อนเลยเราไม่รู้นะคะไปดูกัน
ว้าว เลิศ ครับผมนะฮะ
มาวันที่ 2นะคะ ก็คือวันนี้งานวันที่2ก็คือวันที่ 21 ธันวาคม
ครับ
นอนพักแป๊บหนึ่ง
อ่า
ใครจะไปตรงนั้นสามารถนอนพักได้เลย นอนพักแป๊บหนึ่งตื่นขึ้นมาปั๊บนะคะ มาเลยกับวงที่จะมาในวันที่2คือเริ่มต้นที่แบงค์ปรีต
ย่
ิ
ว้า
า
ย
Shout out to Bank.
ใช่
แบงค์วงแคชนะครับหรือว่าพี่แบงค์ปิริติปีที่แล้วทำถึงมากนะฮะ
ใช่
ปีนี้รับรองว่าแซ่บกว่าเดิมนะทุกคนนะ
เสียงดังมาก แบงค์ปรีตินะคะ
เฮ้ come on
อยากให้พี่เวร
เออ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 
<laughs>
แต่ไม่มีสักทีใช่ไหมเพลงนี้
เขาเรียกว่าแต่ละคนก็แต่ละสไตล์
ใช่
นะฮะโอเคครับ
เออ อ่ะ พี่แบงค์แล้วนะ
เออ
อ่ะ ลอง คิดดูสิ
Come on come on
คุณไปฟังสดด้วยตัวเองอ่ะ
ใช่
แล้วเอาเก้าอี้อ่ะไปเตรียมจองพื้นที่ใกล้ๆอ่ะ
เอ้ย
เออ ร้องสิพี่เวอยากฟังพี่เวร้องเพลงของพี่แบงค์อ่ะ
อันนั้น อันนั้นเพลงอะ
งงเลือกเพลงแบบว่ากูก็ร้องไม่เป็น
แต่
<laughs>
เพ
มียิ้มเข้าไว้แม่ยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้
ลงแบงค์อ่ะร้องได้ทุกเพลงยกเว้นเพลงที่ดีเจเปิดตะกี้กูร้องไม่เป็น
ได้ได้
ไม่ใช่แค่กูพี่เวก็ร้องไม่เป็น
เป็น
ทั้งที่เราเป็นดีเจ
ถูก
พี่เวได้แว่นพี่เวได้แว่นวันนี้นะคะ กดเก้าอี้ย้ำนิดนึงค่ะเล็กช้ากดเก้าอี้ตัวนี้นะคะ
ใช่
มีทั้งสีขาวแล้วก็นะคะ ไม่รู้ว่าคุณจะได้สีอะไร เ
อ่า
ครับ
ครับแล้วรับได้สองใบเข้างาน
พราะฉะนั้น โนบัตรหนึ่งใบเข้างาน2 วัน
อ๋ออ๋อ that's what my bad my bad my bad
ว้า ว ทุกคนราคา1,000 กว่าบาทนี่2 วันนะ
อ่าฮะ
ปกติมหกรรมคอนเสิร์ตเนี่ยหลายพันบาทต่อวันนะ
นั่ง
คือ
แต่วันเนี้ย
ได้นั่งได้หลายชั่วโมงด้วย
ใช่เก้าอี้ตัวนี้นะคะ
เฮ้ย
จะบอกว่าเป็นเก้าอี้ที่เข้างานได้2วัน
อือฮึ
ก็ไม่ต้องเลือกว่าจะไปวันไหนดีนึกออกไหมก็กดไปเลยก็คือ
แล้วแต่แล้วก็มีที่นั่งไปด้วย
ใช่เป็นของตัวเองด้วย
It's like
แล้วได้คูปองจาก
perfect
TikTok ด้วย
อ่าฮะแล้วก็ได้ตัดผมด้วย
นะคะ ใช่
Like oh my god,
ทุกคนแบบนี้เลยนะทุก คนกดไปเลย
my god, my god, my god.
ใช่ค่ะ ต่อมานะคะ Your Boy TJ
เย้
Shout out to TJ.
เออ ก็ช่วยเลือกเพลงที่ร้องเป็นหน่อยเนาะ
จ้ะ เนาะ
Come on baby
ว่า
พี่เวแรปมะม่วงเบาให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
กด คนนี้ใครที่กดเข้ามานะคะ
Shout out to TJ.
Come on, come on อย่า
อย่าลืมนะคะ กดเข้ามากันด้วยนะคะ ใครที่เข้ามากดในตะกร้าแล้วอย่าลืมชำระเงินกันด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
ต่อมา
Chico.
จิโก เพลงนี้ featuring กับพี่เวนะคะ เก้าอี้และน้ำมิวสิกนะคะ แล้วก็บัตรเข้างาน
ใช่ครับ
1ใบนะคะ2วันเก้าอี้ตัวนี้พับได้ลุงพับให้ดูหน่อยลุง
อ่ะพาไปดู
เอกหนึ่งสองสาม
สองสามไป
นี
ลุก
ลุกเฮ้ย
รีบ่มือเลย
เปิดหนึ่งสองสามเออ
หนึ่งสองสาม
ต่อมาศิลปินคนนี้นะคะ ปีที่แล้วแฟนคลับเขามารอตั้งแต่บ่าย 3
ครับผม
บ่ายสามเลย
บ่ายโมงจริงๆบ่ายโมงด้วยซ้ำมารอขอเข้าเลยอะ
อู้
คนไหนนะ
ใช่แฟนคลับเขาเหนียวแน่น
นนทนนท์
เย้
2 ปีติดกัน
โอ้พี่นนท์เนี่ย
Let's go.
ต้องยอม
ที่สุด
สุดปะ
เขาเลยเนาะ
เลย
แล้วตอนนี้นึกภาพบรรยากาศทุกคนไม่กดไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่
เพราะว่าหนาวอยู่มีผ้าห่มอยู่ใกล้คนที่รัก
เออ
แล้วเราลุ้นกันว่าใครจะต่อใครว่าใครจะขึ้นก่อนใครจะ
เออ
ไปนั่งกันยาวๆนะคะไม่ต้องรู้ว่า
มายังไงใช่ครับ
line up เป็นใครไปกันแต่หัววันแล้วอาหารอร่อยมากลุง
ใช่อาหารเต็มเลยครับ
ครับ
อาหารเต็มเลย
อาหารเยอะมากนะคะ
คัดแต่ร้านเด็ดๆจาก
ใช
ครับ
สวนผึ้งนะครับราชบุรีมารวมตัวกัน
่
ในที่ที่เดียวด้วยนะครับ
Let's do it. ครับ
ใช่ต่อมานะคะ แจ๊สสปุกนิกค่ะ
เย้
อ่ะโคซิ่ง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 
อ่ะโคซิ่งโคซิ่งไป
ซิ่ง
ปีที่แล้วมันมาก อันนี้พี่แจ๊สหรือพี่เว
แล้วจังหวะความถี่นะ ไปทุกคน ต้องไปบรรยากาศสดเนาะ
Shout out to Jazz.
เฮ้ยอยากให้งานพรุ่งนี้แล้วอะ
เนาะพี่
Let's
ทุกคน
เวเท่
go.
ไม่กดไม่ได้นะทุกคน
มาก
ตอนนี้กี่ฮอตแล้วนะครับ
Shout out to Jazz.
กดได้เลยนะคะ700กว่าบ้านไปแล้
โอ้ย 1,000 บ้านไปเลยครับ
ว
Let's do it. Let's do it.
ต่อมานะคะอูพี่น้อยของเองนะคะ
ไหวหรือเปล่าเบเบ้เบเบ้
ไหวหรือเปล่าเบเบ้
อย่าไปลักกันเนี่ย
ไหว
It's okay.
<laughs>
แล้วอากาศเนาะ
เนาะแล้วอากาศดีๆเนาะอากาศหนาวๆช่วงปลายปีนะครับแล้วสวนผึ้งอากาศดีมากวิวก็สวย
ใช่ครับ
ลุงบอยไปนะ
พี่
ต้องไปครับโอเค
ไปเพราะทุกคนใครอยากจะไปโอบกอดลุงบอย
อืม ไปเจอกันที่นั่นนะครับ
ต้องไปเจอที่นั่นนะ
นะโอเคนะฮะอ่ะ
ต่อมาน้องกระแตอาสยามค่ะ
Shout out to KT.
กระแตจะแต่งตัวโป๊ไหมครับปีนี้
โอ้
อากาศหนาวจะแต่งตัวยังไงต้องลุ้นกันนะ
โอ้โหปีที่แล้ว
โอ้โหต้องลุ้นต้องลุ้น
บอกกระแตไปแล้วนะคะว่าปีที่แล้วนี่นะคะ
ครับ
Burning for You มีไหมคะ
Burning for you.
แล้วเนี่ยกระแตเนี่ยจะเป็นชื่อที่ฝังใจเล็กตลอด
ใช่ถูกต้อง
หลังจากล้างสบู่เมื่อสักครู่ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูใครทาเคที่ไปเจอกระแตที่งาน
เคที่เคที่ ถูกต้องนะฮะ
ใช่
Shout out to KT. Toshi, what up?
จะไม่ไหวเพราะมันหนาวมากน้องบอกไม่เป็นไรไหวไหวปีที่แล้วมาโอ้โห
Mm-hmm.
อืม
เอาผ้ามาคลุมไม่ทันเลยลุงเพราะว่ามัน
เออเนาะ
อ๋อ
หนาวมาก
Oh, wow.
มีไหมครับ Burning
บัมบาดาดาดีดัมบัมบา
บอดี้บาดี้บัมบัมบัม
อะไรเงี้ย เออ
Burning for you.
บาดีบาดีบัมบัม
จัดแน่ๆ ศิลปินถูกใจยิ้มเข้าไว้นะพี่เวสู้ๆ
We here.
กำลังใจ
We here.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Hey. Yes. Shout out to KT ครับ
เฮ้
วันที่สอง she's gonna be on that stage for sure.
ต่อไปนะคะเป็นโอ๊ตป๊อปค่ะโอ้มีพุมาพอดีโอ๊ตป๊อปมาพี่บอยได้พุ
โอ๊ตปราโมทย์แล้วก็ป๊อปปองกู
ว้า
เย
ล
วคู่แห่ง้ตำนาน
ใช่ถูกต้องอารมณ์ดีด้วยรับรองได้ขำกันแน่นอนนะ
Duo.
ครับ
ครับ
Yes.
อ่าเพลงช้าก็ได้เพลงเร็วก็มา
ง่า
รับรองว่าทั้งได้โยกแล้วก็ได้ซึ้งแน่นอนนะครับงานนี้
ใช่ ต่อมานะคะ มาแน่ๆน้องมิลลินะค
โอ้
โอ้โห
ะ
17 นาทีที่ฉัน
Brah.
เออ
รอเธอ จะต้องอดทนอย่างนี้อีกนานสักเท่าไหร
Shout out to Millie.
มิลลิมาพร้อมกับ
ดีเจงง
Dream Girl นะครับ Flower Far กับกาวซินี่นะครับ
ดีเจงง
ปลาวาน
That's right come on
พี่บอยได้ประวานเมื่อ กี้พี่บอยได้ประวาน
We got a ปลาวาน
โอเคอาวานวานวาน17 นาทีที่ฉันรอเธอ
เพลงมาแล้ว
เออ
อีดีเจนี่
เขาร้อง นักร้องนำดนตรีแล้วนะได้ไหมครับ
เพลงอะไรนะคะเมื่อกี้
นางไม่ได้เตรียมเพลงสิเพลงนั้นไว้
ไม่ได้นำบินไว้
เออไม่เป็นไรไม่บ
โอเค
เจอมิลลิต้องบอกว่าทุก
ลือไม่บลือไม่บลือไม่บลือ
เขาเป็น Dream Girl
คนศิลปินระดับโลกนะ
ใช่ถูกต้องเขาไปโค
และ
เขาไปออกกับดนตรี
เชล่ามาแล้วนะ
แน่นอน
มากมาย
นะคะปิดท้ายเลยปิดท้ายที่ทุกคน
ท้ายด้ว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 ย
ไม่ได้ปิดท้ายในวันนั้นนะครับ แต่ว่า
แค่วันนี้เป็นศิลปินปิดท้ายที่รายชื่อบอกแต่ไม่รู้ว่าขึ้นตอนไหน
อ่า ฮะ อ่า
อ่า
ครับ
ฮะ
แน่ๆเราได้พบกับงาน Land of Music นะคะวันที่ 21 ธันวาคมนี้กับ Body Slam
เย้
โอ้
ไปเจอพี่ตูนกันเยอะๆนะครับมา
ไปดูพี่ตูนกันมันแน่นอน
Yes เตรียมโยกกัน
นั่นเพลงพี่ตูนดีเจเราแม่นเลยไหม นึกดู